สวัสดีพี่น้องของช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยวทุกท่าน รายการท้องถิ่นเที่ยวไทยวันนี้จะมาหาร้านอาหารอร่อยๆเมืองเลยกันค่ะ ถ้าพูดถึงจังหวัดเลย หลายคนอาจนึกถึงภูเขาหมอกหนา อากาศเย็นสบาย แต่วันนี้เราขอพาคุณเปลี่ยนบรรยากาศจากภูสู่คาเฟ่ที่ไม่ธรรมดา กับร้านสุดคิ้ว ชื่อก็เก๋ แถมมีมุมถ่ายรูปให้เพียบ นี่คือ ตะโขนคาเฟ่ คาเฟ่ใจกลางเมืองเลย ที่ไม่ได้มีดีแค่กาแฟ ตะโขนคาเฟ่ ชื่อก็บอกใบ้ ความเป็นเลยแบบจัดเต็ม แรงบันดาลใจมาจากเทศกาลผีตาโขนอันโด่งดัง แต่ใครคิดว่าจะเจออะไรน่ากลัว บอกเลยว่าผิด ที่นี่อบอุ่น น่ารัก และเต็มไปด้วยสีสัน ล่าสุดเขาเพิ่งเปิดโซนใหม่ ใหญ่ อลังการ สวยไม่ไหว มุมถ่ายรูปเยอะจนต้องเตรียมเมมกล้องมาให้พร้อม เรียกได้ว่าร้านนี้คือสวรรค์ของสายคาเฟ่เลยก็ว่าได้ เอ๊ะ เสียงอะไรน่ารักจัง นั่นคือเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่กำลังเพลิดเพลินกับกิจกรรมให้อาหารปลาคาร์ฟ ใช่แล้วที่นี่ไม่ได้มีแค่เครื่องดื่ม แต่ยังมีโซนธรรมชาติให้เดินเล่นชิลๆ มีบ่อปลา มีสะพาน มีร่มเงา มีลมเย็นพัดมาเรื่อยๆ บอกเลยว่าสบายใจสุดๆ ส่วนเรื่องอาหารไม่ต้องห่วง บอกเลยว่ารสชาติใช้ได้ เสิร์ฟไวไม่ต้องรอนาน เหมาะกับทั้งครอบครัว กลุ่มเพื่อน หรือจะมาคนเดียวก็ดี เมนูเด็ดที่ห้ามพลาดได้แก่ ข้าวผัดไข่จานใหญ่ จานนี้ใหญ่จริงกินได้สองคนแบบอิ่ม ชุดถาดโดนใจ มีทั้งข้าว ของทอด ยำ น้ำจิ้ม โอ้โห ครบ ยำน้ำนัวรวม แซ่บ นัว จัดจ้านกำลังดี กุ้งเผาบวกน้ำจิ้มซีฟู้ด สด เด้ง น้ำจิ้มรสเด็ด ชุดเมี่ยงปลาเผา ปลาตัวใหญ่ เนื้อนุ่ม ห่อกับผักสดๆ ฟินสุด และใครมีเด็กๆ อย่าลืมสั่งบิงซู หวาน เย็น สดชื่น เด็กๆเทใจให้ สิบ เต็ม สิบ แถมยังตกแต่งมาน่ารัก จนไม่กล้าตักเลยล่ะ
มันดูเถอะเม็ดเดียวไม่มีอยู่จริงนะ
ที่สำคัญที่นี่มีพื้นที่กว้างขวาง เดินเล่นได้รอบ มีที่จอดรถเยอะ ไม่ต้องวนหาที่จอดให้วุ่นวาย เหมาะกับวันพักผ่อนของทุกคนที่อยากหนีความวุ่นวายมาหาความสงบ แล้วทำไมต้องมาตะโขนคาเฟ่ เพราะที่นี่ครบ ทั้งบรรยากาศ อาหาร กิจกรรม และความเป็นเลยแบบแท้ๆ เราจะได้อะไรจากร้านนี้บ้าง มื้ออาหารที่อร่อยและเสิร์ฟไว มุมถ่ายรูปสวยๆ ไม่ซ้ำใคร ความสุขในบรรยากาศสงบๆ และรอยยิ้มของเด็กๆ ที่กำลังให้อาหารปลาอยู่ข้างๆเรา พิกัดร้านหาได้ง่ายไหม พิกัดร้านบอกเลยว่าง่าย อยู่ในอำเภอเมืองเลย เดินทางสะดวกสุดๆ โทรสอบถามได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ แปด หก หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด สาม สาม แปด บริการที่ร้านเป็นยังไง ประทับใจมาก พนักงานน่ารัก ยิ้มแย้ม และบริการไว ไม่มีใครถูกละเลย ทุกโต๊ะได้รับการดูแลอย่างดีค่ะ ถ้าคุณมาจังหวัดเลย แล้วไม่ได้มาที่ตะโขนคาเฟ่เหมือนมาไม่ถึง เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่ แต่มันคือความทรงจำดีๆ ที่คุณจะอยากกลับมาอีก กินให้เต็ม ถ่ายให้ฟิน พักใจให้หายเหนื่อย แล้วคุณจะรู้ว่าเสน่ห์ของเมืองเลยไม่ได้มีแค่ที่ภูเขา แต่อยู่ที่รอยยิ้มในร้านเล็กๆอย่าง ตะโขนคาเฟ่แห่งนี้ด้วยค่ะ อยากให้พวกเราไปร้านไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า